ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็ต้องนี่เลย PowerPay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund ทางร้านกดเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับ โปรโมชั่นดีๆมีเพียบเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเกมถังซาน สามดี ให้เราได้เลือกเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใช้ ไอ ดี และ Password ในการเติมนั่นเองนะครับ ก็มีทุกแพ็คภายในเกมเลยนะ หากใครสนใจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับ หรือว่าใครอยากจะสอบถามก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ PowerPay ไปก็ได้เช่นเดียวกัน ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับช่อง สามสามศูนย์สาม Live นี่เองนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับเกม MU Origin สาม กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการอ่าสรุปผลให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าอ่าสำหรับสายฟรีเนี่ยมันจะอยู่ได้ไหมนะครับอืมสำหรับเกมนี้เนาะซึ่งผมเนี่ยก็เล่นมาเป็นสายฟรีนะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือ สิบเอ็ด วันสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับอืมผมเนี่ยก็ได้รู้อะไรพอสมควรนั่นเองครับ ก็น่าจะตัดสินใจให้กับผู้เล่นได้นั่นเองนะครับอืมโดยส่วนตัวแล้วผมก็ลอง test อ่ะแบบจริงๆเลยนั่นเองนะครับอืมก็หนึ่งเลยสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับ เกมนี้คืออยู่ได้สบายๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับสายฟรีเนาะซึ่งทำไมต้องแยกเซิร์ฟกันด้วยนะครับ คือหนึ่งเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยที่ผมต้องแยกเซิร์ฟเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผู้เล่น หรือว่า community หรือว่าบุคคลนั้นๆนั่นเองนะครับว่าอ่าเราเนี่ยเจอคนดีหรือไม่ดีอ่าโอเค มันจะขึ้นอยู่กับตรงนั้นนั่นเองนะเออแต่คือถ้าเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ ซี ที่กำลังจะเปิดเนี่ยถ้าเราเนี่ยไปเจอเซิร์ฟที่มันดีๆนะครับเราก็อยู่ได้นั่นเอง แต่ว่าถ้าเราเจอคนที่ไม่ดีเนี่ยไม่ดีที่ว่าเนี่ยคือ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเล่นลำบากขึ้นนะครับ การหาของการอะไรแบบนี้มันจะลำบากขึ้นนั่นเองอ่าโอเค ถามว่าทำไม เดี๋ยวผมจะมาเริ่มอธิบายแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะหนึ่งเลยนะครับ คือเกมนี้ส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมล่าบอสหรือว่าลงดันนะครับอ่ะหรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่จะไปเป็นปาร์ตี้นั่นเอง ซึ่งการที่เราไปเป็นปาร์ตี้เนี่ยมันไม่ได้ไปแค่นั้นนะครับ คือมันจะนับ damage รวมด้วย ไม่ว่าจะเป็น damage คนในตี้หรือว่า damage เรานะครับ มันจะรวมกันเลยนั่นเอง เห็นไหมว่าการไปเป็นปาร์ตี้มันสำคัญมากๆ ใครที่ไปเป็นปาร์ตี้ได้เปรียบแน่นอน ส่วนสายเติมถ้าไปโซโล่เนี่ยก็ต้องเติมหนักหน่อยนะครับ <laughs> ถึงจะได้เป็น damage ที่หนึ่งนั่นเอง ไม่งั้นเนี่ยจะลำบากมากๆสำหรับผมนะครับอ่ะถ้าเจอคนที่อยู่อันดับแบบ top สิบแล้วกันนะครับอืมกับแบบ สิบถึงสิบห้า แล้วกัน รวมกันมา ห้า คนเนี่ย ที่หนึ่งยังอาจจะลำบากเลยนะอ่าสำหรับผมนะครับ คือที่หนึ่งอาจจะลำบากเลยนั่นเอง ต้องไปเป็นปาร์ตี้ถึงจะสู้ได้นะครับอ่ะยำตัดตามๆเนี่ยคือก็ต้องอ่าสามคนขึ้นไปนะครับถึงจะสบายหน่อยนั่นเองนะ ถึงจะการันตีได้ครับอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นเนาะ ก็มันไปเป็นปาร์ตี้ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายแล้วกันนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างนั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู quest รายวันก่อน นี่จะเป็น quest รายวันนั่นเองครับหนึ่งเลย quest รายวันเนี่ย เราเนี่ยจะลงเป็นปาร์ตี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาของนะ นี่คือคาริมาก็ไปเป็นปาร์ตี้นั่นเอง ก็จะอ่าเป็นการ drop ของ อันนี้คือจะเป็น solo boss นะครับ ก็จะเป็นดันโซโล่นั่นเอง ก็คือจะเป็นดันเดี่ยวของเรานั่นเองครับ ก็สามารถหาของจากนี้ได้ อ่าโอเคเนาะ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะลงได้สองรอบนั่นเองนะครับ นี่ก็ประมาณนั้น อ่าต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวของการหาของแบบอ่ะโซโล่ก็ได้จะเดี่ยวก็ได้ แต่หนึ่งเลยคือ มันคือเขต พี วี พี นั่นเองนะครับ <laughs> นั่นแหละอ่ะทีนี้ทุกคนเข้าใจกันหรือยังนะครับว่าทำไมมันถึงอ่าเกี่ยวกับบุคคลหรือว่าต้องมาเป็นปาร์ตี้อ่ะหนึ่งเลยนะครับคือการล่าบอสของเกมนี้เนี่ยได้ที่หนึ่งไม่พอนะครับคือมันยังได้กล่องพิเศษมาด้วยกล่องพิเศษเนี่ยคือมันจะ drop พวกอุปกรณ์สีทองเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองสมมติว่าคุณเนี่ยล่าบอสอ่ะหนึ่งตัวเนี่ย drop ของทองมาสองชิ้นแต่ว่าถ้าคุณได้กล่องมาเนี่ยคือแทบจะการันตีอีกสองชิ้นได้เลยนะอ่ะหรือว่าหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับต่ำๆคือหนึ่งชิ้นนั่นเองแล้วยังไม่พอเรายังได้ตัวของแฟชั่นปีกด้วยนั่นเองซึ่งปีกแฟชั่นตัวนี้เนี่ยคือมันมัน rare มากอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่จะเป็นตัวของ costume เนาะอ่ะมาที่ costume แล้วก็มาที่ปีกนะครับจะได้ปีกตัวนี้นั่นเองมันจะมีโอกาส drop ขึ้นมาอ่ะแต่ว่ามันจะ drop จากในกล่องเท่านั้นนะครับกล่องที่เราเนี่ยจะต้องทำ damage ได้อันดับหนึ่งนะเออนี่แหละครับคือเหตุผลอ่ะก็มีโอกาสที่จะได้ปีกตัวนี้ซึ่งปีกตัวนี้เนี่ยก็ option คือถือว่าโหดเลยอ่ะก็ถือว่าใช้ได้อ่ะถือว่าใช้ได้ครับก็พลังเนี่ยจะบวกขึ้นมาอีก สามพัน นะครับ Max เอช พี ห้าพัน เอ ที เค ห้าร้อยนะแล้วก็จะเป็น def อีกอ่าสามร้อยสิบห้าแล้วก็จะมีตัวของ damage ที่ทำ damage แรงต่อบอสอีกไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าไม่เห็นเลขนั่นเองนะเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่าโอเคก็ถือว่าดีอ่าถือว่าดีนะครับคือถือว่าโอเคเลยแหละอ่าสำหรับผมนะครับก็ถือว่าดีกว่าปีกแจกอ่ะอันนี้คือปีกแจกครับเนี่ยเป็นไงกับปีกเนี่ยกับปีกที่เราจะต้องเปลี่ยนคลาสอ่ะดูดิแบบเท่าเดิมเลยครับเนี่ยพันสองเหมือนกันครับ option ก็เหมือนเดิมครับเนี่ย เอช พี สองพัน เอ ที เค สองร้อยครับแค่เรา drop ปีกอันนี้มาแค่ชิ้นเดียวเนี่ยก็ใช้ได้ยาวๆจน end game แล้วนั่นเองนะเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลยสำคัญมากๆนะครับกับตัวนี้เนาะเออแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราสามารถลงได้ห้ารอบอ่ะก็จะมีทั้งหมดเนี่ยโอกาสลุ้นคือห้ากล่องห้ากล่องนี่ถือว่าเยอะนะเออแต่ถ้าเราลงไปแล้วคือเราเจอแบบคนที่ไม่ดีเนี่ยแบบเขาป่วนหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับคือเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้กล่องตัวนั้นนั่นเองเห็นไหมว่าเราก็จะลำบากแล้วอ่ะถ้าเราเป็นสายฟรีนะครับเราก็จะลำบากแล้วเออเพราะว่าเขาฆ่าเรานั่นเองครับอืมเขาฆ่าเราเขาให้คนอื่นก่อนเขาให้คนในกิลก่อนแบบนี้เราก็จะลำบากนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับบุคคลเซิร์ฟเวอร์นั่นเองผมเลยถึงแยกไงว่าเซิร์ฟฝรั่งกับเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟซีที่เรากำลังจะไปเล่นเนี่ยมันน่าจะแตกต่างกันนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยมันถือว่าอยู่ได้เลยเพราะว่าฝรั่งเขาใจดีครับ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าฝรั่งเขาใจดีคือผมเล่นมาเนี่ยผมก็ประทับใจนะครับคือแบบว่าผมเนี่ยอ่ามาก่อนใช่ไหมแต่คือเขามาทีหลังเขาเก่งกว่าผมนะเออเขาเก่งกว่าผมนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ฆ่าผมนั่นเองแถมอีกอย่างคือเขาชวนตี้ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถชวนตี้ด้วยกันได้อ่ะแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับมันจะนับ damage รวมนั่นเองเห็นไหมเออมันจะนับ damage รวมนะครับก็เข้าตี้เดียวกันเนี่ยสมมติว่าคนในตี้นั้นนะทำ damage ได้สูงสุดใช่ไหมไม่ว่าเราจะทำ damage ได้น้อยมากแค่ไหนจะทำ damage แค่แสนเดียวเนี่ยแต่ว่าถ้า damage รวมเราได้ที่หนึ่งเนี่ยทุกคนจะได้กล่องตัวนั้นไปนั่นเองนะครับคือกล่องที่ผมบอกอ่ะมันจะมีโอกาสสุ่มได้ปีกเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่คือมันขึ้นอยู่กับ community นะครับอ่าแล้วก็เป็นตัวของบุคคลนั้นๆนะครับอ่าในเซิร์ฟเวอร์นั้นนะคือเราเจอคนดีหรือเปล่าหรือว่าเจอคนไม่ดีถ้าเจอคนไม่ดีเนี่ยก็อาจจะอยู่ไม่ได้อ่าสำหรับสายฟรีนะครับโอเคต่อมานะครับจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องตัวของตลาดกลางอ่าตลาดกลางเนี่ยจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้เนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยอ่ะโอเคเราเดี๋ยวเรามาดูตลาดกลางสักหน่อยนี่นะครับจะเป็นตลาดกลางซึ่งตลาดกลางเนี่ยสำหรับสายฟรีนะครับคือมันสำคัญมากๆคือหนึ่งเลยคือเราจะต้องระบายของออกอ่ะสำหรับคนที่ขยันอย่างเช่นคือเกมนี้เนี่ยเราสามารถอ่าขยันได้คือหนึ่งคือเราสามารถเปิดบอทได้ทั้งคืนทั้งวันครับแล้วก็ของเนี่ยเราจะได้เยอะมากๆอ่ะหนึ่งเลยคุณอาจจะได้เม็ดม่วงมาอ่ะสีม่วงนะครับก็คือจะเป็นตัวของกีตันม่วงตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆไม่ต้องห่วงครับในช่วงแรกใครที่ drop ได้มาหรือว่าแบบ drop ได้มาเยอะเนี่ยยังไงก็ขายออกเม็ดละสามหมื่นครับอืมเม็ดละสามหมื่นคีตันสีเขียวนะแล้วคีตันสีเขียวเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดครับก็อย่างที่ผมเคยได้ทำคลิปออกไปเนาะยิ่งมีเยอะยิ่งดียิ่งมีเป็นสิบล้านร้อยล้านเนี่ยยิ่งดีตัวละครเราจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวของคีตันสีเขียวเลยนั่นเองนะครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำคัญมากๆไม่ต้องห่วงครับว่าเอ้ยโอ้โห drop ของมาแม่งขายได้แค่นี้เองอะไรเงี้ยแต่คือมันขายออกได้เรื่อยๆนั่นเองนะเออเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะเออมันก็จะมีแบบสองสายนะก็คือจะเป็นสายฟาร์มกับสายตัวของออฟไลน์นั่นเองคือสายฟาร์มเนี่ยก็จะได้พวกของพวกนี้อย่างที่ผมบอกนะครับก็จะมีโอกาสได้พวกของอุปกรณ์สีทองเราก็สามารถเอาไปขายได้หรือว่าจะได้เป็นตัวของอ่าเม็ดม่วงอ่าเม็ดม่วงเนี่ยก็คือเอาไว้ใช้สำหรับตีบวกใช่ไหมแล้วก็ถ้าเรามีเยอะแล้วหรือว่าเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปขายได้เม็ดละสามหมื่นนั่นเองนะครับก็จะหาตัวของคริสตัลสีเขียวเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองอ่าโอเคอ่ะก็สำหรับตัวของสายฟาร์มกับสายออฟไลน์เนี่ยสายออฟไลน์นะครับก็จะทำการ <laughs> ออฟไลน์อยู่แล้วคือเกมนี้คือจะมีออฟไลน์แต่คือเราก็จะได้ อี พี ด้วยซึ่งใครที่เป็นสายออฟไลน์นะครับเราจะได้ อี พี เยอะกว่าสายฟาร์มนั่นเองสายฟาร์มจะได้ อี พี น้อยแต่คือจะได้ของเยอะนั่นเองนะครับเออแต่คือถ้าเราเป็นสายออฟไลน์เนี่ย <laughs> เราจะได้ของน้อยครับแต่คือแทบจะไม่ได้ของเลยดีกว่าแต่คือเราจะได้ อี พี เนี่ยเยอะมากๆนั่นเองครับพวกเม็ดม่วงอะไรแบบนี้คือเราจะไม่มีโอกาส drop เลยนั่นเองนะถ้าเป็นสายออฟไลน์นะครับเออแต่คือเลเวลเนี่ยเราจะได้เยอะกว่าสายฟาร์มนั่นเองนะอ่ะใครที่แบบเปิดจอทิ้งไว้อะไรแบบนี้ไปฟาร์มมอนไปฟาร์มตัวเงินอ่ะตัวเงินก็คือคล้ายๆกับตัวทองแหละมันก็จะ drop ของมาพวกเม็ดม่วงพวกอุปกรณ์สีทองอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะสามารถหาพวกคริสตัลเขียวเนี่ยได้ดีกว่าเรานั่นเองนะครับได้ดีกว่าสายออฟไลน์นั่นเองนะอ่ะโอเคก็ขึ้นอยู่กับความขยันล้วนๆนะครับเออก็อันนี้อันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับความขยันล้วนๆเองถ้าขยันมากเปิดแม่งทั้งคืนทั้งวันเนี่ย <laughs> ยังไงก็อาจจะสู้สายเติมเรื่อยๆได้นะสำหรับผมนะครับก็ถือว่าไปพร้อมกันได้อะถือว่าไปพร้อมกันได้นะครับแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยอ่ะอาจจะเหนื่อยกว่าสายสายเติมเรื่อยๆได้เองนะอ่ะต่อมานะครับมาที่ตลาดกลางนะตลาดกลางโอเคขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยนะครับว่ามันจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้คือหนึ่งเลยการที่เราหาของไม่ได้เราก็ต้องระบายของออกให้ได้ถูกไหมอ่ะการที่เราจะระบายของออกได้เนี่ยเราก็ต้องมาที่ตลาดกลางแล้วก็ต้องตั้งขายใช่ไหมนี่นะครับคือการระบายของนั่นเองก็คือเราฟาร์มของมาเนี่ยเราก็ต้องระบายของให้ออกด้วยอ่ะของพวกนี้เนี่ยมันจะออกหรือไม่ออกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆด้วยใช่ไหมแต่คือของเกมนี้ดีกว่าเอาของเกมนี้ดีกว่าเกมนี้เนี่ยผมไม่รู้หรอกนะว่าผู้เล่นเนี่ยซื้อไปจริงหรือเปล่าหรือว่าระบบเนี่ยมันเอาออกให้อัตโนมัติทุกคนสังเกตดูดีๆนะผมเนี่ยจริงๆนะ <laughs> จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้คือผมมีของเยอะมากนะครับแต่คือมันขายของออกตลอดเลยเว้ยทุกคนคือเซิร์ฟที่ผมเล่นนะผมไม่รู้นะครับว่าคนมันเยอะหรือว่าน้อยนะครับแต่ คือของผมเนี่ยขายออกอยู่ตลอดเวลาเลยเว้ยทุกคนเนี่ยเนี่ยดูดิคือของผมมันขายออกอยู่ตลอดเวลาขนาดของล้านห้าแม่งยังออก <laughs> ผมเลยไม่แน่ใจเลยเว้ยว่าเอ้าแล้วคือคนมันดึงไปหรือว่าระบบมันดึงออกไปนั่นเองนะเอออันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือมันดีอ่ะมันดีตรงที่ว่ามันมันสามารถระบายของได้ครับคือของที่เราฟาร์มมาเนี่ยมันสามารถระบายของออกได้ผมก็เลยลองตั้งค่าเป็นราคาเพชรดูดิเอออันนี้ราคาเพชรเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นผู้เล่นต้องซื้อเท่านั้นนะครับอืมแต่ว่าถ้าเป็นราคาอ่าตัวของ magic สีเขียวเนี่ยยังไงแม่งก็ออกครับอืมผมเนี่ยยังไงก็ออกอ่ะตื่นมาคือของยังไงก็หมดครับคือหมดคลังอ่ะเอาง่ายคือตลาดกลางคือหมดครับยังไงก็หมดไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูได้เลยตอนที่เกมเปิดนะครับเออแล้วลองไปทำตามที่ผมบอกอ่ะเนี่ยไปฟาร์มของมาแบบให้ให้ช่องมันเต็มก็ได้นะแล้วตอนนอนอ่ะเราก็ตั้งของเนี่ยทิ้งไว้เลยเว้ยตื่นมาของหายยกคลังแน่นอนครับอืมคือมันขายออกตลอดเลยอ่ะเออคือตื่นมานี่คือแบบรับเตรียมรับตัวของ magic crystal อย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับเออเห็นไหมคืออ่ะนี่แหละมันจะเป็นข้อดีของการอ่าที่มันขายของออกสำหรับตัวของเกมนี้นะครับจะทำให้สายฟรีเนี่ยมันอยู่รอดได้อ่ะเพราะตรงนี้เลยไม่รู้ว่าระบบมันดึงหรือว่าผู้เล่นดึงนั่นเองนะครับเอออันนี้คือไม่การันตีแล้วกันนะแต่คือดีอ่ะสำหรับผมคือดีครับมันจะอยู่รอดได้ก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับเออก็โดยสรุปเป็นยังไงบ้างก็ทุกคนน่าจะตัดสินใจกันได้แล้วนั่นเองนะครับว่าจะอยู่รอดหรืออยู่ไม่รอดเนี่ยก็น่าจะคิดกันได้แล้วนั่นเองเนาะเพราะว่าผมก็ได้แค่ทำการอ่าบอกแบบคร่าวๆให้ฟังเท่านั้นนั่นเองนะครับว่าสำหรับความคิดผมเนี่ยมันเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับแต่คนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้นั่นเองครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นความคิดผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้แหละอ่ะก็ทุกคนน่าจะตัดสินใจกันได้แล้วนั่นเองนะครับก็อีกไม่กี่วันเนาะเกมก็จะเปิดให้ได้แล้วนั่นเองในเซิร์ฟเวอร์ C หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นเองนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะก็รอติดตามกันดูได้ก็เดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะครับหลังเกมเปิดเนาะซึ่งผมก็น่าจะมีความคิดเห็นประมาณเท่านี้แหละก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับสวัสดีครับ